นี่คือสุดท้ายนะอย่างเนาะ
สุดท้าย
สุดท้ายที่เขาขาดมาแล้วก็
มาลงตัวนี้
ลงต่อสุดท้ายจะได้มัดแล้วครับสมาเนอะข้ามหัวข้ามเก้าบาปแล้ว บาปตัวจะได้หมูจัก นี่ของห้องก็ดูงูเนาะ
อืม
ดึงไปเดินสิบปีสองปีไปนี่ สี่สิบบาทนะครับเชือกใช้กี่เม็ดอย่า
โมโหที่เม็ดโมโหมาได้บ้าน
บริวัต เชือกม้วนกับม้วนกับแป้งเนาะเนาะ
อืม
กะแห้งกับโน้สี่สิบบาทจะไปต่อเตอร์เนาะ บางคนต่อสามดามร้อยมันเนี่ยคนเดียวบ่ไอ้เนาะ ห้ามบอกขายแล้วไอ้ไอ้เนาะ
แปลงมันบ่บอกมันโกงเขาก็มันจะมีแล้วเดี๋ยวนี้
อืมซื้อกงแฮม
คือโกง พออาจจะเอาแบบนี้
นี่กงนี่เขาอภิธานการจากนายกองค์การส่วนบริหารตำบลหาดต่อ อดีตเนาะอดีต นี่พอเตอะเวลาจะไปซื้อยูซื้ออย่างถ้ามันหามันขาดคนเดียวมันต้องไปต่อไปต่อแบบนั้น ไม่แต่จะเพิ่มจะห้อมมันเปิ่นติ๊กๆกันห้าสิบนะแม่เนาะเอกก็ว่าไป มันขายสี่สิบกับห้าสิบนะแม่เนาะกะอิดกะเนยเนาะ นี่จะต่อจะลดลงติ๊กติ๊กอีบ่ไหวอะ นี่มาเอาละค่าขนมสี่สิบบาทนี่นี่ตัวที่เอาค่าขนมนี่ ได้หนึ่งด้ามก็สี่สิบบาทย่าครับ
ได้ครับขอตังค์
นั่นนั่นว่าแล้วว่าแล้ว มาได้ก็ขอตั้งอย่ามาได้ก็
สิบบาท สิบสามบาท
นี่ภูมิปัญญาชุมชน อุ้ยหลาน
เนี่ยมันขาดเซ็ตเนี่ย
บ้านใหม่ชัยมงคลตำบลแงง อำเภออะไร
เอามามามา
อำเภออย่างสัก
อำเภอวังผา
อำเภอวังผาแอนปัวจังหวัดน่าน สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับก่อนแซกสวัสดีครับ อืมเยี่ยมเยี่ยม